ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คาด สิบเอ็ด ตัวจริงลิเวอร์พูล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก อาร์เนอร์ สล็อตจัดทัพใหม่ลุยป้องแชมป์พรีเมียร์ลีกสื่ออังกฤษคาด สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงลิเวอร์พูลฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ภายใต้การนำทัพของอาร์เนอร์ สล็อตนำโดยเวียส เอกิติเก้ประสานซาลากักโปแดนกลางจัดครบ สล็อตขอลุยป้องแชมป์พรีเมียร์ลีกเต็มกำลังถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลผ่านการอุ่นแข้งในช่วงปรีซีซั่นรวม สี่ นัดแล้วก่อนออกสตาร์ทป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกกลางเดือนนี้ อาร์เนอร์ สล็อตผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ประเดิมพาทีมบุกไปชนะเปรสตัน สามต่อหนึ่ง ท่ามกลางบรรยากาศสุดเศร้า เนื่องจากทีมยันต้องเสียดิโอโก้ โชต้าสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ถัดมาหงแดงปิดประตูตีช่างปั้นหม้อยับ ห้าต่อศูนย์ ก่อนบินไปฮ่องกงพ่ายให้กับเอซีมิลาน สี่ต่อสอง และบุกไปชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอส สามต่อหนึ่ง สุดท้ายแล้วเรดแมชชีนจะกลับไปเล่นที่แอนฟิลด์วันที่ สี่ สิงหาคมอุ่นเกือกกับแอตเลติกบิลเบาวันเดียวกัน สอง เกมต่อกรกับคริสตัลพาเลซในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์วันที่ สิบ สิงหาคม แล้วจึงเปิดบ้านฟัดกับบอร์นมัธในเกมเปิดซีซั่นวันที่ สิบห้า สิงหาคมและอย่างที่เห็นกันว่าซีซั่นนี้สล็อตใช้เงินแบบมือเติบคว้านักเตะใหม่มาร่วมทีมหลายราย แต่ขณะเดียวกันพวกเขาก็เสียสตาร์ที่ย้ายออกไปเช่นกัน อันรวมถึงรายล่าสุดอย่างหลุยส์ ดิอาซแม้จะมีขุมกำลังมหาศาลมากพอแล้วโดยมีหลายรายที่ลิเวอร์พูลอาจเล็งขายทิ้งอีกทั้งเฟเดโกเคียซ่า ดาวินนูนเยส และฮาวิเอลเลียต แต่ว่ากันว่าทีมดังแห่งเมอร์ซี่ไซด์ยังพร้อมจ่ายตลาดต่อหลังถูกลือกับอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าทีมนิวคาสเซิลและมาร์คเกฮีปรากหลังทีมอินซีผงาดฟ้าจะอย่างไรก็ช่างหลังลงสนามเคาะสนิมกันไปพอสมควรแล้วก็เชื่อว่าสล็อตน่าจะมี สิบเอ็ด นักเตะคนแรกในใจสำหรับการทำศึกซีซั่นหน้าเรียบร้อยแล้วตามมุมมองของสื่อท้องถิ่นแห่งเมอร์ซี่ไซด์ในกรณีที่อีซักและเกฮีไม่ได้ย้ายมาร่วมทีมเครื่องจักรสีแดงมีการคาดหมายว่านักเตะใหม่ที่ย้ายมาร่วมทีมในซีซั่นนี้จะมีสองรายที่ต้องนั่งเป็นตัวสำรองไปก่อนเริ่มจากนายทวารอลิซอนจะยังเป็นประตูมือหนึ่งของทีมเช่นเดิมแม้จอร์จี้มามาร์ดาชวิลี่ผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียจะย้ายมาจากบาเลนเซียแล้วก็ตาม ถัดมาในตำแหน่งแบ็คขวามีการคาดหมายว่าสล็อตจะเลือกใช้งานคอเนอร์แบรดลีย์ดาวเตะทีมชาติไอร์แลนด์เหนือเด็กในอะคาเดมี่ของทีมลงเล่นเป็นตัวจริงแม้นายดัตจะคว้าเจเรมี่ฟริมปงนักเตะร่วมสัญชาติมาทดแทนการย้ายทีมของเทนอเล็กซานเดอร์โนถึงกระนั้นในตำแหน่งแบ็กซ้ายมิลอสเคอร์เคสนักเตะใหม่ที่ถูกฉุดมาจากบอร์นมัธจะได้ออกสตาร์ทก่อนหน้าทั้งแอนดรูโรเบิร์ตสันและคอสตาสซิมิคาสสำหรับคู่เซนฮาฟแน่นอนว่าเฟอร์กิลฟานไดค์กัปตันทีมจะได้ประสานงานกับอิบราฮิมาโกนาเต้ต่อไปเนื่องจากลิเวอร์พูลขาดแคลนตัวสำรองในจุดนี้หลังขายเจเรลคอนซ่าให้กับไบเออร์เลเวอร์เซนและเหลือกองหลังสารพัดประโยชน์จอมเดี้ยงอย่างโจโกเมสเป็นอะไรจึงอาจต้องพึ่งพาวาตารุเอนโดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นให้ทำหน้าที่แบบขัดตาทัพโดยที่มีการลือกันว่าหงแดงหวังคว้าเกฮีมาจากคริสตัลพาเลสก่อนตลาดวาย สำหรับแดนกลางสล็อตน่าจะมี สาม นักเตะในใจอย่างแน่นอนแล้วอันประกอบไปด้วยเวียสสตาร์ใหม่ซึ่งใช้ฟอร์มได้ดีตลอดทุกเกมในช่วงปรีซีซั่นโดยดาวเตะทีมชาติเยอรมนีจะได้ประสานงานกับไรอันกราเฟนแบกนักเตะคนโปรดของสล็อตรวมทั้งโดมินิกโซโบสไลซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถเล่นร่วมกับเพื่อนใหม่ค่าตัวแพงได้ สุดท้ายในแผงรุกแม้โมซาลาห์จะไม่ถูกพูดถึงมากนักสำหรับฟอร์มในเกมอุ่นแข้งแต่สตาร์ทีมชาติอียิปต์จะยังเป็นคีย์แมนของทีมเช่นเดิมโดยเอกิติเก้จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงเช่นกันขณะที่โคดี้กักโปจะติดโผสิบเอ็ดคนแรกหลังจากดิอาซเลือกอำลาทีมไปค้าแข้งกับบาเยิร์นมิวนิกสิบเอ็ด นักเตะตัวจริงของลิเวอร์พูลตามความคาดหมายในซีซั่น สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ผู้รักษาประตูอลิซอน กองหลังคอนเนอร์แบรดลีย์ เฟอร์กิลฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้ มิลอสเคอร์เคส กองกลางไรอันกราเฟนแบก โดมินิกโซโบสไล ฟอเรนเวียส กองหน้าโมซาลาห์ อูโก เอกิติเก้ โคดี้กักโป หมายเลขเจ็ดลิเวอร์พูลใครได้ไป สี่แข้งลุ้นรับไม้ต่อแทนดิอาซ หลังดิอาซย้ายซบบาเยิร์นหมายเลขเจ็ดของลิเวอร์พูลว่างลงทันทีสี่สตาร์ดังทั้งเวียส แมค อัลลิสเตอร์ เอกิติเก้ และกักโปมีลุ้นคว้าหมายเลขระดับตำนานบนแอนฟิลด์ในซีซั่นหน้าเสื้อหมายเลขเจ็ดของลิเวอร์พูลเป็นอันว่างลงแล้วหลังจากหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียเลือกย้ายออกจากแอนฟิลด์ไปเป็นขุนพลคนใหม่ของบาเยิร์นมิวนิก หลังพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อนได้สำเร็จอาร์เนอร์สล็อตกุนซือดัตตัดสินใจเสริมทัพอย่างเป็นบ้าเป็นหลังโดยนักเตะใหม่ที่ย้ายมาทั้งหมดในซัมเมอร์นี้ยังไม่มีเบอร์เสื้ออย่างเป็นทางการยกเว้นเบอร์ชั่วคราวที่พวกเขาสวมใส่ลงเล่นในเกมอุ่นแข้งอย่างไรก็ดีหลังจากดิอาซย้ายสโมสรส่งผลให้เสื้อหมายเลขเจ็ดว่างลงตามระเบียบมันน่าสนใจว่านักเตะคนไหนที่จะรับมอบเสื้อเบอร์นี้ให้สวมใส่ในซีซั่นหน้าแม้ซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจะดึงสตาร์ใหม่มาร่วมทีมเป็นว่าเล่นแต่ก็ใช่ว่าหนึ่งในนี้จะได้ถือครองเสื้อหมายเลขเจ็ดเนื่องจากนักเตะของทีมที่รับใช้สโมสรอยู่ก่อนมีโอกาสเปลี่ยนเบอร์เสื้อได้เช่นกันและนี่คือสตาร์ทีมหงแดงที่อยู่ในข่ายมีลุ้นได้ครองเสื้อหมายเลขเจ็ดของถิ่นแอนฟิลด์ โฟเรนเวียสในฐานะนักเตะใหม่ซึ่งย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์เซนด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ที่เป็นสถิติของลีกเมืองผู้ดีย่อมส่งผลให้สตาร์ทีมชาติเยอรมนีมีลุ้นได้สวมเสื้อหมายเลขเจ็ดของสโมสรแทนที่ปีกทีมชาติโคลอมเบียไม่น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวียสเปิดตัวกับลิเวอร์พูลได้อย่างยอดเยี่ยมจากฟอร์มที่น่าประทับใจในเกมอุ่นแข้งซึ่งทำให้เขาเป็นนักเตะคนโปรดคนใหม่ของกองเชียร์เดอะค็อปไปแล้วกระทั่งในเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลบินไปสยบโยโกฮาม่าเอฟมารินอส สามต่อหนึ่ง กองกลางวัย ยี่สิบสอง ปีได้รับการประกาศชื่อให้เป็น Man of the Match มันจึงไม่น่าเกลียดอะไรหากเขาจะคว้าเสื้อเบอร์เจ็ดไปครองก่อนหน้านักเตะที่รับใช้สโมสรอยู่เดิมโดยขณะค้าแข่งกับทีมห้างยาในสองซีซั่นหลังเขาสวมเสื้อหมายเลขสิบลงบู๊อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ปัจจุบันแม็ค อัลลิสเตอร์สวมเสื้อเบอร์สิบลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลแต่หากเขายินดีเปิดทางให้กับนักเตะใหม่สวมเสื้อเบอร์สิบแทนก็อาจเป็นไปได้ที่สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาจะย้ายไปสวมเสื้อเบอร์เจ็ดที่ดิอาซทิ้งเอาไว้อย่างไรก็ดีที่น่าเป็นกังวลสำหรับแมค อัลลิสเตอร์มากกว่านั้นน่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งในทีมตัวจริงมากกว่าเนื่องจากลิเวอร์พูลลงเล่นในระบบ สี่ สาม สาม จึงหมายความว่าเขาต้องแทรกตัวเข้าไปเป็นหนึ่งในนั้นให้ได้ตามความคาดหมายเวียสจองพื้นที่ได้อย่างแน่นอนขณะที่แรมกราเฟนแบกจะได้ลงเล่นเช่นกันในฐานะมิดฟิลด์ตัวรับสำหรับโผสุดท้ายเชื่อกันว่าโดมินิกโซโบสไลที่มีความฟิตมากกว่าแมค อัลลิสเตอร์ซึ่งพักหลังล้มหมอนนอนเสื่อบ่อยครั้งอาจยึดตำแหน่งตัวจริงในแดนกลางของทีมได้เช่นกัน อูโก เอกิติเก้ เจ้าของค่าตัว เจ็ดสิบเก้า ล้านปอนด์เป็นอีกรายที่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ และไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขามีโอกาสได้สวมเสื้อเบอร์ เจ็ด ของสโมสร เนื่องจากถูกดึงมาร่วมทีมให้เป็นตัวแทนของดิอาซล่วงหน้าก่อนแล้ว แม้จะสวมเสื้อเบอร์ สิบเอ็ด ให้กับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ต แต่นักเตะสารพัดประโยชน์ชาวเมืองน้ำหอม พร้อมรับมอบเสื้อเบอร์ เจ็ด อย่างแน่นอน หากลิเวอร์พูลตัดสินใจหยิบยื่นให้กับเขาโคดี้กัคโป หากลิเวอร์พูลไม่ได้ตัวอีซักมาเสริมทัพในซัมเมอร์นี้ก็มีทางเป็นไปได้ว่าเอกิติเก้อาจได้เล่นเป็นกองหน้าเนื่องจากดาวินนูนเญซยังเป็นคนเดิมที่พึ่งพาอะไรไม่ได้มาก หากเป็นอย่างนั้นดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์จะได้ทำหน้าที่ขึ้นเกมทางซ้าย โดยมีโมซาลาห์โลดแล่นทางขวาเป็นสามประสานโฉมใหม่ในซีซั่นหน้าของเรดแมชชีน ฉะนั้นแล้วกัคโปอาจเปลี่ยนจากการสวมเสื้อหมายเลข สิบแปด มาเป็นหมายเลข เจ็ด แทนได้เช่นกัน นอกนั้นนักเตะรายอื่นอย่างเฟเดริโก เคียซ่าที่จ่อโดนโลดทิ้ง รวมทั้งเคอร์ติสโจนและฮาวิเอลเลียตไม่น่าจะได้รับการพิจารณาให้เปลี่ยนมาสวมเสื้อหมายเลข เจ็ด อาร์ ที แอล underscore com รายงานว่าฟลอเรียนเวียตอาจเดินทางไปที่สโมสรไบเออร์เลเวอร์เซนอีกครั้งเพื่ออำลาแฟนบอลของทีมในเกมเปิดฤดูกาลที่สนามเบอารีนาในวันอังคารหน้านี้โดยเลเวอร์เซนมีกำหนดที่จะลงเล่นเกมกระชับมิตรที่จะพบกับปีซ่าในวันอังคารที่ ห้า สิงหาคมนี้ที่สนามเบอารีนาและทางสโมสรก็ต้องการอยากที่จะให้เวียสนั้นเดินทางกลับมาเพื่อกล่าวอำลาแฟนบอลในสนามแห่งนี้อย่างเป็นทางการ ซึ่งทางเวียสเองก็ต้องการอยากที่ทำแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ทางนี้เลเวอร์เซนได้มีการยื่นคำร้องไปยังสโมสรลิเวอร์พูลเพื่อทำการขออนุญาตให้เวียสนั้นไม่ต้องเข้าร่วมในการซ้อมในวันที่ ห้า สิงหาคม และอาจรวมถึงวันที่ หก สิงหาคมด้วย และคาดว่าจะมีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าเวียสจะได้รับอนุญาตให้เดินทางไปเลเวอร์เซนได้หรือไม่ จนกว่าจะถึงสุดสัปดาห์นี้ นาลี่ แอล เอฟ ซี รายงานว่ามีผู้เล่น สาม คนของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสขอแลกเสื้อกับโมฮาเหม็ด ซาลาห์หลังจากจบครึ่งแรกในทันทีหลังสิ้นเสียงนกหวีดหมดเวลาในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาผู้เล่นอย่างน้อย สาม คนรีบวิ่งเข้าไปหาซาลาห์เพื่อขอแลกเสื้อของเขาด้วย และเขามอบเสื้อให้ยานมาเทอุสและบอกกับผู้เล่นคนอื่นๆว่าเขาจะมอบเสื้อของเขาให้เมื่อจบเกมนี้ลงก่อนยานมาเทอุสผู้เล่นที่รับเสื้อของซาลาห์ไปบอกว่าเขาวิ่งเข้าไปหาโมซาลาห์ในช่วงพักครึ่งเพื่อแลกเสื้อกัน เขาบอกว่าเขามองซาลาห์เป็นแบบอย่างเป็นไอดอลมาตลอดในการเล่นฟุตบอลของเขา เพราะทั้งคู่เล่นตำแหน่งเดียวกัน และซาลาห์ก็เป็นผู้เล่นที่เขาชื่นชอบมากที่สุดอีกด้วย โกนาเต้และฟริมปงสองแข้งลิเวอร์พูลสุดปลื้มหลังได้รับฟิกเกอร์เบจิต้าและลูฟี่จากแฟนญี่ปุ่นข้างสนามหลังจบเกมอุ่นเครื่องที่แดนอาทิตย์อุทัยกลายเป็นทริปที่น่าประทับใจทั้งในสนามและนอกสนามเชื่อว่าหลายคนชื่นชอบการ์ตูนหรือแอนิเมะญี่ปุ่นมากๆโดยเฉพาะการ์ตูนอย่างดราก้อนบอลหรือวันพีซที่นับเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่คนรู้จักกันแทบทั่วโลกอิบราฮิมาโกนาเต้กับเจเรมี่ฟริมปงสองดาวเตะลิเวอร์พูลก็เป็นแบบนั้นเช่นกันโดยพวกเขาเกิดในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า กับ สองพัน ตามลำดับซึ่งเป็นช่วงที่ว่ากันว่ากระแสความนิยมในการ์ตูนญี่ปุ่นกำลังสูงสุดขีดด้วยเหตุนี้เมื่อทั้งคู่มาเล่นเกมอุ่นเครื่องที่ประเทศญี่ปุ่นร่วมกับลิเวอร์พูลทั้งทีทางเจ้าถิ่นก็ต้องมีการเอาใจพวกเขากันหน่อยเพราะล่าสุดมีการมอบตัวฟิกเกอร์การ์ตูนให้กับสองคนนั้นถึงข้างสนาม สำหรับคนที่มามอบของให้ครั้งนี้ก็คือไทโยจูเนียร์อินฟลูเอนเซอร์ชาวญี่ปุ่นรายหนึ่ง โดยเขามารอทั้งโกนาเต้กับฟริมปงที่ข้างสนามหลังจบเกม โดยเขามอบตัวฟิกเกอร์เบจิต้าจากการ์ตูนดราก้อนบอลให้กับโกนาเต้ก่อน ทำเอากองหลังชาวฝรั่งเศสดีใจมาก หลังจากนั้นพอฟริมปงเดินเข้ามาไทโยจูเนียร์ก็สวมกอดกับเขา ก่อนจะมอบฟิกเกอร์ลูฟี่จากการ์ตูนวันพีซให้กับแข้งคนใหม่ของหงแดง ซึ่งทางฟริมปงดีใจมากๆ จนถึงขั้นตะโกนออกมาเลย โดยหลังจากนั้นทั้ง สาม คนก็ถ่ายรูปร่วมกันเป็นพิธี แน่นอนว่าสำหรับโกนาเต้กับฟริมปงนั้นนอกจากจะได้เรียกสภาพความฟิตกลับไปจากทริปทัวร์ญี่ปุ่นครั้งนี้แล้ว พวกเขาก็คงจะได้ความสุขมากกว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ จากของขวัญสุดพิเศษชิ้นนี้ด้วย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ